โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับไอหมวกนะครับเวอร์ชัน dark กันนะครับก็คือหมวกอาร์คชิลนะครับเวอร์ชัน dark นั่นเองนะครับว่าโล่เราเนี่ยจะติดดีขนาดไหนนะครับต้อง 60% เลยนะต้องใช้คำว่าต้อง 60 เลยนะ <laughs> ไอ้60 นี่แหละบงบ่อยมากนะครับบางทีก็ไม่ค่อยติดนะมาดูนะครับว่ามันจะแตกต่างจาก 55 ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนเลยนะครับไป แล้วก็เล่นลงลีกแล้วเซตนี้ออกเพราะว่าวันนี้เป็นด่านนะนี่ไม่จำเป็นต้องการวิกหรอกไม่สายวิกไม่ค่อยเยอะหรอก นะครับจำเป็นเราสายป้ายสีดีกว่านะครับ โอเคนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าออฟตัดการ์ดเราก็ยังไม่ได้มีไงนะครับก็ดีออฟแบบมั่วๆใส่ไปก่อนแล้วกัน นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโล่เราเนี่ยจะติดดีขนาดไหนนะครับ ผมหาเพื่อให้โล่มันติดดีเฉยนะ แต่ทอยดงทอยดีผมว่ามันก็ทอยเท่าๆกันนั่นแหละเพราะความสามารถมันก็เท่าๆกันนะครับไม่น่าจะทอยดีขึ้นน่ะดูทรงแล้ว <laughs> ไป นะครับหาเพื่อโล่อย่างเดียวเพราะไม่กี่หมวกตัวเก่าบางทีไม่ค่อยติดไง เอาทำไมอ่ะ อ้าวนึกว่ากดไม่ได้โอ้โหเพื่อนไม่ให้เราลงเล่นลีกอะไรอย่างเงี้ย จะใจร้ายกับเราไม่ได้นะเพื่อนเจอคิมมุนว่ะ มาเกมแรกก็เจอเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์
มีการวิกด้วย ถ้าผุดเหมาะเจาะก็อาจจะจบได้แต่ถ้าผุดไม่เหมาะเจาะก็ตามนั้นน่ะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าผุดนะอย่าเพิ่งผุดนะ อย่าเพิ่งผุดนะตอนเนี้ย มันต้องแบบนั้นแหละเพื่อน ตอนกลับไปก็อย่าเพิ่งผุดนะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
มันต้องแบบนั้นแหละเพื่อน
ตาฉันแล้ว
ไปมาผุดเลยจังหวะนี้อุ้ยรถติดดีนะคำมาครั้งแรกติดเลยนะได้นะได้นะได้อยู่ได้อยู่ ผุดมาแหม มึงไม่ผุดละเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยนายเรามีป้ายสีนะเพื่อน นายมาขโมยเมืองเราอ่ะเพื่อน โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยหมัดเตะเขาไม่ออกเว้ย
12
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไม่โดน มีโล่ก็พอช่วยได้นิดนึงอ่ะ
แลนด์มาร์ค
โหแม่ง59แล้วไอ้ห่า โอ้โหโดนโดนเถอะเนาะโดน ยังไม่โดนเรายังไม่โดน <laughs> มันก็ช่วยได้นิดนึงนะจริงๆทุกคนโล่ ไม่งั้นน่ะโดนมาแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันโดนหมัดเตะมั้งเมื่อกี้สงสัยเอฟเฟกต์มันไม่ออกอ่ะโอ้โหแม่งเมืองแม่งโคตรแพงว่ะ โอ้โห โอ้โหดีที่ไม่โดนยังอวยเราอยู่แม่งแต่ว่าเมืองโคตรแพงว่ะ
ขยาย3ขั้นสำเร็จ
กะฆ่ากูให้ตายทีเดียวเลยนะเพื่อน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอ้ตัดหมดเลยเว้ยใช้การ์ดนะใช่ปะ
เจ๋งอะ
ไม่ใช่บอกไม่ใช่มีตัดการ์ดปะเนี่ย
เมืองตาฉันแล้ว
มีเว้ยมีตัดการ์ดด้วย
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดป้องกัน โอ้โหก็คงต้องกู้อะพี่
ไม่นะ
เบิ้ลสองกลับหลังได้ไหมสวย มาใช้เจ็ตจบแม่งเลยเพื่อน
ขึ้นรถไฟใต้ดินไม่นะ
ไป โอ้โหเจ็ตไม่ออกไอสัตว์ดีนะ
สร้างแลนด์
ดีนะไม่โดดลงตรงนี้
ขยาย3ขั้นสำเร็จ
โดดลงตรงนี้แล้วเจ็ตไม่ออกแล้วมึงร้องแน่เมื่อกี้ เจ็ตมึงอย่าทรยศพี่นะ
ไม่นะ
เรียบร้อยมึงอย่าทรยศพี่นะเจ็ตนี่นะดีนะที่ผมตัดสินใจลงตรงนั้นก่อนไม่งั้นนะเพื่อ <laughs> ถ่ายแน่เลยเมื่อกี้ ไม่ติดดีติดได้อยู่ดิโดดลงเมืองครั้งแรกก็ติดปกติไม่ค่อยติดแต่เท่าไหร่ไง โดดลง 2-3 ครั้งแม่งก็ไม่ติดนะบางที ไปนะครับไปต่อ การจังหวะนี้แหละเผื่อแบบเจอแบบพูดช่วยกันได้ครั้งหนึ่งก็ยังดีอ่ะ นะครับกันได้ครั้งหนึ่งก็ยังดีอ่ะโอ้เจอไก่อาว่ะ ไก่อาเพื่อนรัก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราเป็นเพื่อนกันนะนายจำได้ไหม
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์
<laughs> ไก่อาก็หมวก dark เหมือนกันนะอันนี้ก็ dark นะครับผมแหมทำมา2จี้เลยเว้ยเฮ้ย
2
ออฟอะไร ออฟเงินเดือนยังไม่มีตัดการมีตัดการอ๋อมีตัดการ75อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ไกอาบอกไล่สร้างเมื่อก่อนมึงไล่สร้างเหอะไกอากูมีป้ายสีอยู่เพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนเรามีป้ายสีอยู่นายสร้างไปเลย เราขอป้ายสีจังหวะเดียวจบพอ เราขอป้ายสีจังหวะเดียวจบพอเพื่อน อ๋อแม่งโดดเป็นว่าเล่นเลย นั่นน่าจะกระจายสี่เมืองอ่ะ <laughs> นั่นไง <laughs> มึงกระจายไปเลยไป ไอ้ทอยดีอยู่นะ
2
ของติดดีด้วยไม่ใช่อะไร อ้าวโยนป้ายสีไปหนึ่งดอก
สร้างแลนด์มาร์ค
นายต้องมาสร้างใหม่นะเพื่อน <laughs> แบงกลับมาแบงกลับมา <laughs> มึงออกดียังว่าของมึงอยู่เพื่อนฮะไอ้ไกอา
ไฟใต้ดิน
อ้าวโยนป้ายสีไปอีกหนึ่งดอก
สร้างแลนด์มาร์ค
จะมีดอกสามเกิดขึ้นอีกไหม ไวอาบอกกูกระโดดไปสร้างกุหลาบไปก่อนละกัน เดี๋ยวไอ้นี่อีก เดี๋ยวบอกนะว่าแม่ง โดดอีกโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแม่งอย่างอวย ของติดโคตรดี อันนี้แม่งก็รู้แล้วว่าแม่งเกมอวยใครเนี่ย ถามจริง โอ้โห ชิบหาย
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งติดดีเกินว่ะ <laughs> ของแม่งติดดีเกิน มันติดดีจัดอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดสร้างแลนด์มาร์กอีกพ่อหนุ่ม ปาติโซ ถ้าของจะติดขนาดนี้พี่ก็ชนะผมไปเลยก็ได้พี่
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวสวยดิมึงมาผุดตรงนี้อ้าวโอ้ยบักขามึงเอ้ยแล้วมึงก็ไม่นี่อ้อมึงไม่กลับหลังให้ มึงก็ใจร้ายแท้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้เขาไม่กลับหลังให้เมื่อกี้ว่าสวยแล้วเด้เพื่อน
12
พูดมาพูดมาเพื่อน พูดมา
แลนด์มาร์ค
ไป35ผุดก็จบแล้ว
3
อุ้ยทอยแม่นอยู่นะ หมวกใหม่อ่ะ อ้าวเรียบร้อยอุ้ยแต่หมวกใหม่ทอยแม่นอยู่เอามึงอวยกูก็อวยไปไงอะเพื่อนมึงอวยกูก็อวยอะเพื่อน
แลนด์มาร์ค
แฟร์แฟร์ใช่ไหม แฟร์แฟร์ มันต้องอวยทั้งสองฝั่งมันถึงจะแฟร์เพื่อน <laughs> เอ้ยแต่ทอยแม่นรู้สึกว่าทอยแม่นอยู่ ไม่รู้ว่า รู้สึกว่าทอยแม่นกับของก็ออกดีอยู่นะแต่ต้องลองเล่นไปดูอีกสักพักนึงก่อนใหม่ๆใหม่ๆอะไรก็ดีว้ายเจอวินเทอร์ขอทอยคนแรกได้ปะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
ไม่ได้คนแรกแล้ว วินเทอร์น่าจะเรียกกันวิกหรือเปล่า วินเทอร์น่าจะเรียกกันวิกหรือเปล่าเพื่อนนะเรียกกันวิกหนึ่งครั้งครับผมวินเทอร์บอก เราขอกันวิกนายก่อนก็ได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดี
2
costume อะไรอะ costume 60% การเรียกโอเค
12
สวยเลยแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเดี๋ยวถ้าว้าบอกว้าบอลตรงเนี้ย โยนอีกดิ แม่งโยนรัวๆไป <laughs> เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ยังไงวินเทอร์นายจะเอายังไงเพื่อน ฮะตอนนี้นายเริ่มวินหัวแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เพื่อนเริ่มวินหัวแล้วใช่ไหม
Double 4ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปั๊บ อ๋อมีหนามน้ำแข็ง โอ้ยไม่ย้ายได้ปะขี้เกียจย้ายยัง
ตาฉันแล้ว
อ้าวนั่นไงไม่น่าย้ายเลย เป็นสองไป
Double 2
เฮ้ยติดดีนะโลติดแยะติดแยะ กลับเมือง
ฉันแล้ว
โอ้โหอย่าเพิ่งผุดได้ปะ จังหวะนี้อย่าเพิ่งผุดได้ปะขอรองเท้ากลับเมืองก่อน นั่นไงบอกว่าอย่าเพิ่งผุดนะ น่าจะ10มาไม่งั้นก็มาตัดเมืองผมอ่ะ สรุปไม่ตัดครับโอเคนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดเราลงไปสวยเลยเพื่อน ดูดเราไปเลย กำลังเลือกพื้นที่ครับ น่าจะดูดเราอีกรอบหรือเปล่าหรือจะตัดเมือง จะทำอะไรจะตัดเมืองหรือจะดูดตัดเมืองครับ แพงอยู่นะต้องใช้การ์ดแล้ว ผมไม่ใช้ว่ะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ได้ปะ โอ้ไม่ได้ ชิบหายแล้ว
สามารถเลือกอาคารที่ตำรวจได้
โล่ไม่ติดด้วย
ขยายสองขั้นสำเร็จ
น่าจะกลับหลัง
12
โอ้โหโดนเสก สวยแล้วไงครับพี่ โดนเสกแม่งกู้ไม่ได้ตังค์ด้วยนะ
12
โอ้โห โอ้ยดีนะมันเตะไปตรงนู้น
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้แต่ก็แพงอยู่ ไม่น่าเลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ไม่น่าเบิ้ลสองพลาดเลย โอ้ทอยแม่นวะ หมวก dark ปะ หมวกไม่ dark นะเขาทอยแม่นอยู่นะ โอ้เขาจัดย้ำอย่างเดียวเลยเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ
กะว่าจะเบิ้ลสองจบแบบสวยๆซะหน่อย
กันนะ
อย่าตัดการ์ดนะ
กันไม่นะ
โอ้โหเราจะเบิ้ลได้ไหมเนี่ย เบิ้ลต่อไป โอเคได้อยู่
ตาฉันแล้ว
ผมว่าเงินไม่น่าจะพอป้ายอะถ้าป้ายสองเมืองอะ หรือจะพอ หรือว่าลองวะ ยังดีกว่าเนาะยังก่อนดีกว่าผมว่ามันไม่พอหรอกเอาจริงๆผมว่าเงินไม่พอว่ะ อ้าวไอ้สัส หมวกหมดแล้วเหรอ อ๋อหมวกหมดแล้ว
แล้ว
หาเอ้ย
Double 12เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มาแล้วครับเบิร์น12มาแล้วครับเบิร์น12มาแล้วครับผมดูดผมแน่ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ ดูดไปเลย
สองขั้นสำเร็จ
โอ้โห โอ้โห ต้องกู้เหรอวะ
ไม่นะ
โหเงินไม่พอป้ายสี เรียบร้อยแตกเลยอ่ะเพื่อนลมแตกเลยโอ้เรียบร้อยมึงไม่ฆ่ากูเลยวะเพื่อน โอ้แม่งเอ้ย
ขยาย3ขั้นสำเร็จ
มึงผุดตอนนี้ไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ยเราน่าจะไปป้ายสีไว้ก่อน ไม่ทันแล้วเพื่อน
ไม่นะ
เรียบร้อยโหต้องไปป้ายสีไว้ยังกะเมื่อกี้นะ ไม่รู้ไงแม่งว่าจะโยน โอ้เพื่อนไอ้เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนรักเราแตกเลยเพื่อนรัก ถ้าเบิ้ล2ในจังหวะนั้นนะอาจจะไม่แพ้ ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าติดดีอยู่นะเพราะก็ติดดีอยู่ผมว่าติดดีกว่าหมวกเก่าอยู่นะ หวานเจี๊ยบดิพี่แบบนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เย้
<laughs> หวานเจี๊ยบดีครับ
แรกทอยลูกเต๋าเลย สร้างเมืองใหญ่
เจอมาร์ตี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับพี่หวานเจี๊ยบจริงหรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลต่อไป สวย
2
กลับเมืองไหม
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สี่ไปเพื่อน ขุดมาจบเลย
4
ขุดไปให้มันจบๆเพื่อนจะได้เล่นเกมใหม่
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก็ทอยแม่นดีอยู่ในตอนนี้ถึงว่ามันจะเปอร์เซ็นต์เท่ากันก็เถอะไม่รู้อะแต่ก็ทอยแม่นอยู่ ทอยแม่นไม่สำคัญหรอกสำคัญที่โล่นี่แหละอยากให้โล่ติดดีก็พอแล้วนะครับไปต่อครับ แพ้ไป1วินเลย โอ้เจออาชาครับขอทอยคนแรกก็ได้ทอยคนสองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
อาชา ไม่น่าจะถ้อยเท่าไหร่มั้งแต่ก็เอาเราได้เหมือนกันนะ
เมืองใหญ่
เอาอะไรดีอะ กลับหลังมาก่อนแล้วกัน
4
ก็เอาเรื่องอยู่
ขึ้นรถไฟได้เลย
แล้วเขาได้โยนเราก็แป๊บเดียว
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลต่อไป โชว์ความเทพของหมวกเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะเพื่อน
สร้างแลนด์
เบิ้ลสองไปอีกหนึ่งที นี่ อย่างเอามึงทอยแม่นจังวะเพื่อนนี่ขนาดหมวกไม่ติดนะเนี่ย ขุดโอ้สวยเพื่อนโอ้โหสุดยอดว่ะ เย้ อุ้ยนี่ติดเดี๋ยวโนโตติดนะเฮ้ยติดดีว่ะ โอ้โล่ติดโล่ติดดีแค่โล่ติดดีผมก็พอใจแล้วอ่ะเอาจริงหรือมึงติดดีแค่ช่วงแรกๆ <laughs> เฮ้ยแล้วมึงติดดีแค่ช่วงแรกๆว่ะเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าหมวกตัวเก่าไม่ค่อยติดเลย
ลงทุน
บางทีก็เซ็งๆอยู่นะแบบไม่ค่อยติดอ่ะจริงรู้สึกว่าหมวกนี้ติดบ่อยแต่หมวกตัวเก่าไม่ค่อยติด ได้ อู้ เจอไกอาแต่เป็นไกอาธรรมดาครับไม่ใช่ costume ครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่เมิร์จแลนด์
ไม่ใช่ costume ก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูดเราตายอยู่นะ ก็อย่าว่านะก็ดูดเราตายอยู่นะ <laughs>
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ถึงไม่ใช่ costume ก็ดูดเราตายอยู่นะ จะก้าวได้ปะ
12
ผมจะก้าวได้ไหม
3สร้างแลนด์มาร์ค
โยนไปดิ โยนสีปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่โยน อ๋อเขาใช้หลุมถุงมือไททันโอเคไม่ค่อยกลับเมืองบ่อยโอเคได้อยู่ ผมกลับไปข้างหลังดีกว่า
Double 4ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ไหนโชว์ความแม่นของเต่าไปนั่น เอาเรื่อง ยิ่งพูดมันยิ่งเอาเรื่องว่ะเพื่อน ถ้ามึงไม่พูดอ่ะเพื่อน
แล้ว
สี่เบิ้ลไปเพื่อนนี่ เป็นยังไงล่ะ โคตรเอา ไม่วะ <laughs> รองเท้าไม่ติดเลยเพื่อน เลยไก่หามันไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เป็นไรโอเคได้อยู่ได้อยู่มันไม่เบิ้ลนะครับ สวยครับ
แลนด์มาร์ค
กลับเมืองปะ กลับเมืองเหรออ๋อกลับเมืองเว้ย เขามีตัดการ์ดปะ น่าจะกระโดดมากันเมืองเราแถวนี้มั้งมีตัดการ์ดอยู่มีตัดการ์ด60น่าจะกระโดดมากันเมืองที่ลายนี้แหละมั้งไม่กระโดดมากันเดี๋ยวมันลำบากไง
ตาฉันแล้ว
โอเค warp ไปเพื่อน เบิ้ลสองไปโชว์ความเทพของเต๋านั่นไงไม่เห็นโชว์ความเทพเลย กลับเมืองสวยมันต้องอย่างนั้นนะเพื่อน เหมือเข้าไป วิโรติดดีโรติดดีเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ได้อยู่พูดมาเพื่อนพูดไป พูดให้มันจบจบ พูดให้มันจบจบ <laughs> ทำไมเพื่อนไม่พูดให้มันจบจบไปอ่ะเพื่อน จะไหนจะ10หรือจะ12 10บางการเมืองก่อนอย่าลืมนะเรามีป้ายสีนะ อ้าวไม่ติดเว้ย ป๊าบ ได้ย้ายปะ ย้ายปะวะ ย้ายปะ ไม่ย้ายนะ เอาไม่ย้ายก็สวยดิพี่ เอาเมฆหลุมดำการเมืองตัวเองด้วย พี่มึงโดนกูแน่ อ้าวพี่โดนนะพี่ไม่หลุมดำกันนะ โอ้ยทอยพลาดอ๋อหรือว่าทอยพลาดต่อทอยแม่นอยู่ทอยแม่นอยู่
ไม่นะ
เรียบร้อยครับเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยึดเมืองได้แล้ว
แต่จากที่เราทอยดูก็ทอยแม่นแล้วก็โล่ออกดีนะครับไม่รู้ว่าเป็นช่วงแรกหรือเปล่าลองไปเล่นกันเองนะครับหลายๆคนผมว่าน่าจะทำหมวกน้ากันเยอะอยู่นะครับ ถ้าไม่ติดว่าโล่60ไม่ทำหรอก ไปเพื่อนอย่ามาจ่องกับเรานะเพื่อนเราจะเล่นให้ก้าวมันจะก้าวป่ะ เจอไกอาครับตัวนี้เป็นตัวคอสตูมครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คนแรกได้ไหมจัดไปอุ้ยมีไพ่ด้วยนะไม่งั้นเราเลือกกันวิกกูมาแน่เพื่อนเอ๋ย
ใหญ่
เอ้ยเราต้องรีบวิกเว้ยเพื่อน เรียบวิกช้านี่ตายนะเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โชว์ความเบิ้ลสองไป นี่ ออกสี่เป็นยังไงแล้ว เอาเรื่อง พูดมานั่นแหละเอาเรื่องเพื่อน
ตาฉันแล้ว
6 กับ 5อะไรก็ได้ไป เอาเรื่องเพื่อนได้อยู่พูดมาพูดมา พูดมาเพื่อนไม่พูดครับ ไม่พูดไม่เป็นไรครับพี่
สามารถเลือกแลนด์มาร์คได้
โอ้โหมึงไปพูดข้างหลังได้ไงวะ 4ไป
ของแค่สำเร็จ
โอเคเรียบร้อยอย่าไปจ่องเพื่อนหนูแต่ว่าโล่ติดดีมากผมพูดเลยแม่งโล่ติดดีใครบอกกำลังแบบหาว่าเฮ้ยพี่แม่งเอาโล่ให้มันติดดี อันนี้ติดดีจริง
นักลงทุน
นะครับ จากที่เล่นมาหลายๆเกมนะ การันตีว่าติดดีกว่าหมวกเก่าเพราะหมวกเก่าแม่งผมตกหลายทีแม่งก็ไม่เคยติด ไม่ค่อยติดเลย นะครับติดอย่างเดียว <laughs> ติดอีหยังก็ไม่รู้ <laughs> มันจะก้าวปะ มันจะก้าวปะ เล่นพิวให้มันก้าวมันจะก้าวปะ อุ้ยเจอคู่ปรับตลอดกาลอีกแล้วคิมูนซุนลุย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
คิมูนซุนลุยมีกันวิกอีกแล้ว หัวจะปวด หัวจะปวดเลยเจอคีมุนเนี่ย พูดมา
ตาฉันแล้ว
ไม่พูดครับขอใส่คุกกี้แล้วกันเนาะ
2ขึ้นรถไฟใต้ดิน
พูดมาให้พี่หน่อยลูกไม่พูดเลยไม่พูดในพ่อเลยลูก โอ้โหไม่พูดเลยลูก
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปลูก
5
โอ้ ผุดมาผุดมาผุดแล้วผุดแล้วรองเท้ามาผุดแล้วรองเท้าไม่มาครับโอ้ แล้วมันลอยมาแล้ว โอ้มันลอยมาแล้วโอ้เรียบร้อยแตกก็กูเนี่ยเพื่อนกูแตกกูแตกได้เลยกูแตกได้เลยเพื่อนอ๋อ
10
โดนแล้วหนึ่ง step โล่ไม่ติดอย่างเงี้ยโอ้ โอ้โห
12
โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกันอะไรไม่ใช้ไม่เอา
เจ๋งอะ
ถ้าเปิดกันวิกได้จังหวะดอกแรกก็น่าจะดีอยู่นะที่เปิดกันวิกไม่ได้เลย โดนเตะซะเนาะ แล้วโดนเตะนะตกลงมาไม่ได้ทอยต่อด้วย
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
นั่นไงแม่ง <laughs> เออ แม่ บักมึงก็เลิกบักสักทีเถอะบักควาย แม่ โคตรเหี้ยเลย ตายไปเหอะไอเวน
สร้างแลนด์มาร์ค 4
ทุกวันนี้แม่งไม่ทำอะไรเลย GM แม่งไม่แก้บงแก้บั๊กอะไรแล้วไอ้บั๊กยังไงแม่งก็บั๊กอย่างเงี้ย
ไม่ดีเลย โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อีบั๊กกู้เงินมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะบางทีแม่งก็กู้ให้อีกฝ่ายบ้างบางทีมันเป็นในบางครั้งไงแต่ไอเนี่ยแม่งเป็นทุกครั้งเว้ยไอ้บั๊กเนี่ยแม่ง คนเลยเล่นคีมูลกันเยอะไง ใครจะไปเล่นวะแม่งเตะลงมาแม่งก็ไม่ได้ทอยต่อ นี่แต่ผมนี่แหละไม่เล่นเพราะผมไม่ชอบ จะก้าวได้ไหมเนี่ย ฮะ จะก้าวได้ไหมเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมิร์แลนด์
เจอ ไก่อ๋อขวาไปเพื่อนจบไปเลยวันเทิร์นไป อย่าไปพูดเยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองไปโชว์ไป โชว์ความแม่นของลูกเต๋าเราไปมันต้องอย่างนั้นแหละเพื่อนผุดมาดิ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปอีกหนึ่งทีดิเพื่อนให้มันรู้ ให้มันรู้ ให้มันรู้จักกลับเมืองนะเพื่อนมึงไม่กลับเมืองโอ้โหกูแตกแล้วเพื่อน โอ้โหดีนะเขาไป10ถ้าเขาทอย4มานี่กูซวยนะเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยดีนะแม่งไม่ติด ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ ยังพอมีเอาป้ายสีจบได้อยู่ถ้าโดนเอฟเฟกต์นะ
12
โอ้โหแม่งเอาวะ น่าจะกระโดดมาหาเราแหละดูทรงแล้วอะ มาแล้วครับโอ้ยสร้างแลนไม่ออกเว้ย ใช่ปะเหมือนสร้างแลนไม่ออกนะเหมือนกระโดดสร้างแลนไม่ออกนะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆเห็นอยู่แวบ
12
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วถ้าโดนเอฟเฟกต์เข้าไปนี่แตกแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับโดดมาเนี่ยครับ สร้างแลนออกด้วย โดดมาแน่ๆ โดดมาหาเราแน่ๆเลย <laughs> โดดมาหาเราแน่ๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ป๊า บ
ขยายสองขั้นสำเร็จ
เออ แตกนะอย่างเงี้ยเราอะแตก <laughs> เราอะแตกนะเพื่อน
ตาฉันแล้ว
อุ้ยไม่ออกวะ เอาไงดีวะ เอากูโดดมาตรงนี้ทำไมอะเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอากูโดนดักดิเพื่อนเอ้ย เบิ้ลสองได้ปะ โดนดักไปดักตรงนั้นดักไปเมืองนี้
12 ไม่นะ
โอ้
10 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เงินไม่พอเหรอเงินไม่พอแน่เลยอ่ะ ถ้าเงินไม่พอก็แพ้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน ไม่นะ
อ๋อ เงินไม่พอครับไอ้สัตว์เงินไม่พอหรือมึงไม่ออกวะเพื่อน อ๋อ ไอ้หอกไอ้หอกเอ้ย โดนแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้ป้ายสีต้องออกนะ ตอนโดนเชือดป้ายสีต้องออกนะถ้าป้ายสีไม่ออกแม่งตายแน่ เนี่ยจังหวะเนี้ย
Double 12 ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้
การ์ดป้องกัน
โอ้โหกู้ไปเงินพอไหมเงินไม่พอป้ายสีอีกอ๋อจบแล้วมึงไม่ออกมันเหมือนมันไม่ออกนะมันไม่ใช่ว่าป้ายสีมันไม่เงินไม่พอเนี่ย อ๋อ เรียบร้อยแล้วเงินไม่พอหรอกน่าจะไม่พอผมว่าน่าจะ 16M อ่ะประมาณนั้นน่ะ ประมาณหรือเปล่าวะ
ไม่นะ
โอ้โห แตกแล้วแหละมั้ง ของพี่ก็ติดดีโพด ไปเราโอ้ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ก้าววินที่ฉันฝันหา
ไม่
เรียบร้อยแล้วแตกแล้ว
ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
แต่ว่าติดดีแต่ว่าติดดีนะครับไม่เป็นไรนะไม่ก้าวเดี๋ยวค่อยเราไปเล่นใหม่แล้วกันนะครับผม โอเคแต่ถือว่าหมวกถือว่าผ่านนะถือว่าติดดีอยู่นะครับผมโอเคนะครับถึงไม่ได้ก้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นใหม่ <laughs> โอเคนะครับผมก็ถือว่าถ้าใครอยากจะหาไว้ผมว่าดีนะติดดีอยู่โล่ก็ติดดีอยู่แต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงแรกหรือเปล่าแต่อีหมวกเก่ามันหมดสภาพแล้วไงนะครับมันไม่ค่อยติดแล้วโล่อะเลยต้องจัดหมวกใหม่มาหน่อยนะครับผมหมวกเก่าหมดสภาพเลยต้องจัดหมวกใหม่มาแต่ถือว่าติดดีอยู่หมวกใหม่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะติดไม่ดีช่างหัวมันตอนนี้มันติดดีก็โอเคพอใช้ได้นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ